สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ผมก็มีโอกาสได้มาที่ศูนย์ศึกษาธรรมชาติบึงบัวนะครับ ซึ่งก็ตั้งอยู่ในอุทยานแห่งชาติเขา300ยอดนะครับอำเภอ300ยอด จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ ผมก็มาในช่วงเย็นนะครับ เพราะว่าบ้าน ผมก็อยู่จากตรงนี้ไปประมาณสัก 4 กิโลเมตรได้นะครับ ก็ มีโอกาสช่วงเย็นๆ ก็จะมาเดินออกกำลังกายที่ศูนย์ศึกษาธรรมชาติบึงบัวแห่งนี้นะครับ เอาวันนี้ผมมา เกือบ6 โมงนะครับ ซึ่งอุทยานนี้ จะปิด 6 โมงตรงนะครับ เพราะว่า 6 โมงแล้วไม่อนุญาตให้ไปเดิน ที่สะพาน วันนี้ก็เป็นวันฤกษ์ดีนะครับ เปลี่ยนหัวหน้าอุทยานศูนย์ศึกษาธรรมชาติบึงบัวตรงนี้ใหม่ ก็มีโอกาสได้คุยกับ เจ้าหน้าที่นะครับเขาก็เคร่งครัดเรื่องระเบียบนิดนึง ผมก็พาทุกท่านนะครับมาดูตรงนี้เป็นสะพานเดินนะครับ สะพานตรงนี้ก็ประมาณ 2 กิโลเดินออกไปชม ส่วนมากก็จะเป็นนกนะครับ ถ้าช่วงเย็นนี้จะมีนกอีโก้ง นกเป็ดน้ำนะครับ นกกระยาง มีหลายชนิดที่เราสามารถจะเห็นได้มีหลายท่านนะครับถามผมว่า เอ๊ะ แล้วบึงบัวเนี่ยบัวมันอยู่ตรงไหนบัวบานหรือยัง ก็ต้องขอ เรียนชี้แจงนะครับว่าถ้าเราจะไปดูบึงบัวจริง ๆ นั้นต้องนั่ง เรือเข้าไปชมนะครับ เพราะว่าเป็นทุ่งใหญ่อยู่กลางทุ่งนะครับ ต้องนั่งเรือไปเรือนะครับ ก็สามารถไปได้ 5 คนทั้งคนขับนะครับ ก็มีค่าใช้จ่ายนะครับ ประมาณคนละ100 100กว่าบาท ก็ถ้ามีโอกาสก็เรียนเชิญมาชมได้นะครับ ถ้าเราอยู่ด้านนอกนี้ก็จะไม่ค่อยเห็นบัวนะครับ ก็จะเห็นธรรมชาติอย่างอื่นแทนนะครับ บริเวณทางขึ้นทางเดินนะครับ ผมก็ถ่ายมาได้ 180 องศาแล้วนะครับ ก็เหลืออีกครึ่งหนึ่ง ก็ลองติดตามชมดูนะครับ ตรงนี้ก็เป็นบริเวณที่ทำการอุทยานเลยนะครับ หรือว่าที่ทำการศูนย์ศึกษาธรรมชาติบึงบัวนะครับ เพราะว่ามีหลายจุด สถานที่นี้ก็จะมีห้องพักเอาไว้บริการนะครับ สามารถมากางเต็นท์ได้นะครับ ซึ่งก็ไม่แพงธรรมชาติก็สวยงามมากนะครับ ตอนเย็นๆ ใครยังไม่เคยมาก็ มาเที่ยวกันได้นะครับ ผมกลับมาที่เรืออีกครั้งหนึ่ง ก็แสดงว่าครบพอดี ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชม คลิปนี้นะครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะครับ